สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องประเด็นดราม่าระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเรื่องหลักๆเลยในรอบนี้ก็คือเรื่องของกุนขแมร์นั่นแหละ คือก่อนหน้านี้เราก็มีประเด็นขัดแย้งของทางฝั่งเขาในเรื่องของเขาพระวิหาร แล้วก็เคลมเรื่องราวอะไรกันต่างๆ นานา แต่เรื่องที่มันปะทุตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามมาจากกุนขแมร์เป็นหลักเลยทำให้เกิดการเคลมเรื่องตัวอักษรบ้าง เรื่องที่ว่ากุนขแมร์กัมพูชาเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของคนไทยด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือ ประเทศไทยที่อยู่เนี่ยเคยเป็นของกัมพูชามาก่อนเยอะนะครับ เยอะหมายถึงว่าคนกัมพูชานะครับเยอะโดยเฉพาะพวกโซเชียลต่างๆ แต่หลายๆคนก็เชื่อว่าชาวบ้านทั่วไปที่หาเช้ากินค่ำเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรพวกนี้หรอกมันมันไม่ใช่ครับไม่ใช่เรื่องที่เขาต้องมาสนใจเขาก็ทำงานไปแต่ว่าพวกที่อยู่ตามโซเชียลเนี่ยได้รับข้อมูลมาผิดๆอะไรแบบนี้โดยเฉพาะจากโรงเรียนหรืออะไรต่างๆ ก็มาเป็นประเด็นกับทางชาวไทย ล่าสุดก็เรื่องกุนขแมร์ก็พยายามจะโปรโมตตัวเองเหลือเกินว่าเป็นต้นกำเนิดของมวยไทย อย่างนายเตียโก้ไปต่อยที่องค์กรมวยไทยโลกแล้วได้แชมป์ก็มีการใส่กางเกงกุนขแมร์มีการผูกธงกัมพูชา ตัวเองไม่ได้เป็นคนกัมพูชาสักหน่อย แล้วหนำซ้ำนะครับถึงแม้ว่าจะโดนริบแชมป์อะไรต่างๆนานาแต่ว่ามีความดีความชอบ ทางรัฐบาลกัมพูชาก็ให้เงินอัดฉีดเงินด้วยนะครับเหมือนรู้เห็นเป็นใจเลย แถมจะให้สัญชาติอีก แน่นอนนะครับว่ามวยไทยเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ทาง World Forum ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วนะครับที่ทางกุนขแมร์ทางเขมรเนี่ยอยากจะเลียนแบบพยายามจะเคลมอะไรต่างๆ ก็อยากได้แสงแหละพูดตรงๆถ้าเพราะถ้าเกิดมีการประโคมข่าวไปทั่วโลกเลยว่าโอ้ยกุนขแมร์เนี่ยเป็นต้นกำเนิดมวยไทยเขาก็จะได้หน้าได้ตานะครับ แล้วทางพวกฝรั่งหรืออะไรที่ชอบเรียนศิลปะการต่อสู้ก็จะแห่มาต่อยกุนขแมร์เช่นกันผมมองว่าโอ้โหนี่คือเป็นต้นกำเนิดนะ คงจะดีถ้าไปเรียนต้นกำเนิดอะไรต่างๆ นานาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็พยายามเคลมตรงนี้จริงๆชาวทั่วโลกเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าเป็นยังไง ก็แน่นอนนะครับว่าเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่ามีต่างชาติเข้ามาเยอะๆมีคนสนใจเยอะมันก็สร้างมูลค่า เพราะว่าอย่างมวยไทยเนี่ยก็สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจด้วย ก็จะให้ดูอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างนะครับ จริงๆมันมีอีกหลายกรณีเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูเรื่อยๆ ขนาด ทางเชื้อพระวงศ์ของซาอุดิอาระเบียเนี่ยยังสนใจเลยนะครับผม โดยทางเพจ Facebook พักข่าวเล่ากีฬาก็ได้โพสต์ถึงเรื่องนี้ไว้ครับว่าในโลกนี้แทบไม่มีและน่าจะมีเพียงกีฬาหนึ่งเดียวที่คณะกรรมการโอลิมปิกสากลรับรอง ซึ่งใช้ชื่อประเทศชาติมาเป็นชื่อกีฬา นั่นก็คือมวยไทยมรดกทางวัฒนธรรมการต่อสู้ที่ช่วยสร้างไทยให้เป็นไทยอย่างทุกวันนี้ หากมองมาที่ซาอุดิอาระเบียชาติมหามิตรในตะวันออกกลางที่เพิ่งกลับมาฟื้นฟูสัมพันธ์ทางการทูตอย่างสมบูรณ์ระหว่างกันแลกเปลี่ยนเอกอัครราชทูตซึ่งกันและกันหลังจากห่างเหินกันไป สามสิบสาม ปี เพราะอะไรหลายคนคงจำกันได้ กับความผูกพันในด้านวัฒนธรรมมวยไทยซาอุดิอาระเบียไม่เคยห่างหายไปไหนที่ผ่านมานะครับค่ายมวยไทยยังคงดำเนินกิจการอย่างต่อเนื่อง แต่พบว่าบุคลากรส่วนใหญ่เป็นชาวเอเชียชาติอื่นๆ โดยเฉพาะฟิลิปปินส์โอเค นั่นคืออดีตที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงสู่อนาคตที่สดใส โดยล่าสุดสถานเอกอัครราชทูตณกรุงริยาดโดยท่านทูตนายดามบุญธรรมเอกอัครราชทูตไทยประจำซาอุท่านแรกในรอบกว่าสามทศวรรษได้จัดกิจกรรมส่งเสริมมิตรภาพการกีฬาแห่งประเทศไทยสนับสนุนส่งนักแสดงนาฏยุทธมวยไทยโดยพร้อมคณะผู้บริหารนำโดยรองผู้ว่าการนายธนุเกียรติจันชุมเดินทางไปด้วยพร้อมคณะทีมงาน ทำให้เกิดภาพนี้นะครับได้เห็นภาพและข้อเท็จจริงที่น่ายินดีนั่นคือเจ้าชายซาอุดิอาระเบียทรงเป็นประธานสหสมาพันธ์มวยไทยแห่งชาติของพวกเขาด้วยตัวพระองค์เองโอ้โหไม่ธรรมดาครับเป็นประธานสมาพันธ์มวยไทยแห่งชาติของซาอุเลยก็คือเจ้าชายฟาฮัดบินมันซูอันซาอุดในฐานะประธานสมาพันธ์มวยไทยแห่งซาอุดิอาระเบียหรือ เอส เอ็ม เอฟ นอกจากนี้ยังทราบข่าวว่าท่านมาฝึกท่านฝึกมวยไทยมานานแหมสุดยอดครับแถมยังช่วยนำหลักสูตรมวยไทยเข้าไปสอนเหล่าทหารในกองทัพซาอุดิอาระเบียเรื่องนี้เหมือนมีการพูดถึงแล้วนะครับว่าซาอุเนี่ยเอาหลักสูตรมวยไทยเข้าไปแต่ว่าผมหาข่าวต้นไม่เจอแล้วว่ามันมาจากไหนมันหลายวันแล้ว ในหมู่สมาคมกีฬาต่อสู้ทั้งหมดของซาอุดิอาระเบียมีแค่มวยไทยที่มีราชวงศ์ชั้นสูงมาเป็นนายกหรือประธานสมาพันธ์สำหรับประเทศที่ปกครองในระบบกษัตริย์เรื่องนี้มีความสำคัญมากท่านทูตให้ข้อมูล ในงานเลี้ยงณค่ำคืนอันสวยงามกลางสถานเอกอัครราชทูตเจ้าชายเจ้าชายได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ถึงกีฬามวยไทยของเราซึ่งขออนุญาตย่อความมาให้อ่านกันดังนี้เจ้าชายก็พูดไว้ว่าในงานเลี้ยง ขออภัยครับในเจ้าชายก็ได้พูดว่าผมดีใจที่ได้มายืนอยู่ที่นี่ในฐานะประธานสมาพันธ์มวยไทยแห่งชาติมวยไทยได้รับการยอมรับจากโอลิมปิกสากลและเป็นมากกว่าแค่กีฬาต่อสู้มันคือศิลปะการต่อมันเป็นศิลปะป้องการป้องกันตัวที่ผสมผสานประเพณีค่านิยมการแข่งขันสมัยใหม่และเป็นหนึ่งในกีฬาที่เติบโตเร็วที่สุดในเวลานี้มวยไทยทำให้ผู้คนจากวัฒนธรรมหลากหลายมาอยู่ในที่เดียวกันต่อสู้ทางจิตวิญญาณอย่างมีน้ำใจเป็นนักกีฬาอดทนและเป็นหนึ่งเดียวกันกีฬามวยไทยทำให้เราสองประเทศไทยซาอุได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นและยังเป็นกีฬาที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ สองพันสามสิบ ในการพัฒนาชาติของซาอุดีอาระเบียที่เรามุ่งเน้นในความเคารพซึ่งกันและกันการสร้างสังคมแห่งการยอมรับมิตรภาพและคุณค่าของความมีน้ำใจนักกีฬา นะครับผมสิ่งเหล่านี้ล้วนอุดมอย่างเต็มเปี่ยมในกีฬามวยไทย แปลไปอย่างชื่นใจกับคำกล่าวของท่านเจ้าชายรู้สึกภูมิใจและ ในฐานะคนไทยนะครับรู้สึกภูมิใจที่กีฬาประจำชาติของเราได้รับการยอมรับในเวทีสากลอย่างสูงส่งเพียงนี้ จับตามองพัฒนาการความร่วมมือระหว่างไทยซาอุและจับตาดูการเติบโตของมวยไทยในเวทีโลกอย่างใกล้ชิดต่อไปนี่ก็เป็น โพสต์จากเพจ Facebook พักข่าวเล่ากีฬาก็ต้องขอให้เครดิตมาณที่นี้ด้วยนะครับถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลย ครับแน่นอนว่าก็คือกีฬาเนี่ยมันจะมันจะเป็นชื่อกีฬาหรืออะไรต่างๆแต่ว่าชื่อของกีฬามวยไทยเนี่ยมันจะมีชื่อประเทศด้วยซึ่งตรงนี้ผมมองว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางกัมพูชาพยายามจะเลียนแบบแหละมีคำว่าเขมรด้วยนะครับก็คือกุนขแมรนั่นเองก็ว่ากันไปแล้วก็ต้องติดตามต่อครับเพราะว่าทางฝั่งเขมรก็คงไม่หยุดเคลมแน่นอน แล้วก็น่าจะไม่หยุดที่จะสร้างความเสียหายให้กับทางมวยไทยด้วยเพราะล่าสุดอย่างที่เราทราบนะครับก็มีนักมวยไทยไปต่อยแล้วก็ใส่ยางยางกันสั่นมือซึ่งจริงๆแล้วเขาก็ทำกันทุกคนกรรมการก็ต้องเช็คนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขมรหรือว่าฝั่งกัมพูชาแต่กลับมาดิสเครดิตเราว่าเราเนี่ยโอ้โหทำให้เสื่อมเสียต้องแบนก็ไม่มีปัญหานะครับแบนมาก็แบนกลับเท่านั้นเอง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ